โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ How to Become to Pro Cheat Engine นะครับ part 3.5 นะฮะ part นี้ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนการทำนำx y z position มาทำ teleport simple teleport เอางี้ดีกว่า เป็น simple teleport ที่ผมจะใช้ Cheat Engine นะครับในการทำนะ เพราะว่าใช้ Cheat Engine สอนดังนั้นก็จะทำใน Cheat Engine ก่อนอื่นก็ attack ตัวเกมนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการหาค่าเราก็ทำการเช็คเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ100มันมีเสียง โอเค สองลูกน่าจะได้นะ เพลงดังไปอีกวะเนี่ย บางเพลงมันก็ดังเองไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เราเช็ค damage กันเลย 63 โอเค เช็ค volume โอเค อันนี้ เหมือนเดิมครับ Find out white memory yes again โอเค อันนี้ผมจะไม่บอกนะครับ เพราะผมจะไม่สอนนะ เพราะว่าผมสอนไปแล้วเนาะ Browser Tool Destruct New Struct Yes โอเค เหมือนเดิมครับ หาค่า x y c port x y c port โอเค byte ค่า byte ไม่ใช่นะ ตัวเลข2หลักไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ค่าของx y นะครับ ฉะนั้นเป็นอันนี้นะครับ เห็นไหม ตัวเลข 3 หลักนะครับ ไม่สามารถเป็นค่า x y z ได้นะครับนะ แต่ เราไม่จำเป็นต้องหาพวกนี้นะครับ เพราะเรากำลังหาค่าของ c นะครับ ก็คือ z นั่นแหละ อันนี้นะครับก็คือ เนี่ยค่า z ก็คือเป็นค่าขึ้นข้างบนนะครับ ผมไม่ได้เอากราฟมานะ Add to list โอเค อันนี้นะครับ z เราต้องการแค่ค่าเดียวนะ แล้วก็ อันนี้ผมสอนไปแล้วแต่part แล้ว จะไม่สอนเพิ่มนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ECX EAX 3C นะครับ เราปิดอันนี้ไปแล้วก็ more information แล้วก็ show disassemble โอเค เรา ก่อนอื่นเราหาค่าที่แท้จริงก่อนนะครับ Dark track new volume โอเค
I think the girls with their nails done now.
ใช่ค่านี้ไหม ลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ใช่ อันนี้ 3C นะฮะ ดู 3 4 โอเค yes โอเค
Girls with their nails done.
ค่านี้คือค่าที่เราต้องการนะ add to list ปาบ
Girls with their nails done now.
เหมือนเดิมนะครับ browser memory ไม่ใช่ อยู่ไหนละ อันนี้ โอเค so show resemble tool auto assemble โอเค ผมจะเริ่มเขียนโค้ดแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มเขียนโค้ดแล้วนะ Template code temple framework แล้วก็ code injection โอเค ดูว่ามันถูกต้องไหม โอเค มา เราจะมาเริ่มเขียนโค้ดกัน อันนี้จะเป็นteleport sample พื้นฐานนะครับ ซึ่ง label ดูผมเขียนไปก่อนละกันนะครับนะ โอ้ shit โอ้ โอเค
I think the girls with their nails done now.
<coughs>
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Save port
Girls with their nails done.
โอเค
I think the girls with their nails done now.
แล้วก็ label export มันสามารถนำไป ประยุกต์ใช้กับทุกเกมได้นะครับนะ แต่วิธีการเขียนมันจะต่างออกไปนะครับ นิดหน่อย อ้อผมลืมอธิบายนะครับ ก็คือการเขียนโค้ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดอะไรก็ตามนะครับ เราจะต้องมี อยู่ประมาณ3ปัจจัยหลักๆนะครับ 1คำสั่ง 2 ฟังก์ชัน 3 ตัวแปรของฟังก์ชันนะครับ และ 4 เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีในโค้ดเพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับ เป็นการ return กลับไปเป็นค่าเดิมนะครับ มันเหมือนจะเป็นหัวข้อย่อยของตัวแปรนั่นแหละครับ โอเค งั้นต่อ ที่ทำอยู่นี้คือคำสั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น label อันนี้มันเป็นคำสั่งของassemble นะครับ ผมจะไม่อธิบายนะ ค่อยอธิบายกันทีหลังนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูเฉยๆนะครับว่าค่า xyz port หรือ port ย่อมาจาก position นะครับ สามารถนำเอามา teleport พื้นฐานได้นะ แล้วมันสามารถนำไปต่อยอดเป็น teleport ดีๆได้เลยนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้กับทุกเกมนะครับ แต่ว่าต้องมีการประยุกต์ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ถึงจะสามารถใช้กับเกมอื่นได้เนาะ โอเค อันนี้คำสั่งทีนี้เรามีคำสั่ง save save port load port ก็คือ ไอ้เป็น <coughs> ตัวที่เราจะบันทึกค่า x y z ที่เราอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ที่เราจะ teleport ไปนะครับ แต่มันจะเป็น simple teleport ไม่ใช่ teleport ไป แต่เราจะเป็นreturn teleport ก็คือกลับไปจุดที่เรา save นะครับ งั้นฟังก์ชันอันนี้ผมจะตั้งเองนะ ฟังก์ชันอันนี้จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะ ใส่ผมขอใส่เป็น x 9 9 1โอเค ขอให้ตัวแปรแล้วก็ฟังก์ชันถูกต้องนะครับ ชื่อของคำสั่งเราจะเขียนเป็นมะเขืออะไรก็ได้นะครับ x 9 9 2โอเค เราจะเขียนเป็นมะเขืออะไรก็ได้นะครับ และก็ทุกคำสั่งทุกฟังก์ชัน ทุกตัวแปรจะต้องมีการ register ของโค้ดนั้นๆนะครับ เพื่อเราจะเชื่อมตัวเข้าหากันนะครับ register symbol อันนี้เป็นโค้ดของไอ้นี่นะครับ อะไรนะ โค้ดของ assemble ของ Cheat Engine นะครับ โอเค อันนี้ register ของอะไรครับ x991 โอเค แล้วก็ register symbol x9 oh shit x99 2 โอเค ลงมาที่หัวเมมนะครับ อันนี้เราลบทิ้งได้นะ มันแค่ใส่มาให้ดูดีเฉยๆนะครับ โอเค ต่อไปก็คือ เราจะเริ่มเข้าสู่ฟังก์ชันแล้วนะครับ เราจะเริ่มเขียนฟังก์ชันกันแล้วนะ export คำสั่ง dd0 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 เอามาจากไหน โอ้ shit dd0 เอามาจากไหน มาจากนี่นะครับ นี่เห็นไหม EDI EDI คือค่า world นะครับนะ EAX อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปอธิบายทีหลังนะครับ เพราะผมยังจะสอนหาค่าพวกนี้อยู่นะ EDI ก็มันเท่ากับ0นะครับ นี่ค่านี้นะ ก็คือเราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้ไปไหน ค่าทุกอย่างมันจะเป็น0นะครับ โอเค หลังจาก export dd 0 c port dd 0 โอเค แล้วก็ x 9 9 1 dd 0 x 9 9 2 dd 0เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการบอกในว่า ถ้าเราทำเขียนฟังก์ชันถูกวิธีเขียนฟังก์ชันมันมีตายตัวอยู่แล้วนะครับ แต่แค่คนทั่วไปจะไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันเอามาไว้ทำอะไรนะครับนะ โอเคอ๋อโอเค ไปต่อไปฟังก์ชันของ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันของโค้ดนะครับ เราขึ้นต้นด้วยโค้ดนะ เราจะใส่มะเขืออะไรก็ได้นะครับ ไอตัวเนี้ยนะ โอเค ฟังก์ชันของโค้ด ฟังก์ชันของโค้ดหน้าที่นี้จะเป็นการเริ่มต้นการทำงานของ x991 แล้วก็ x992 นะครับ โอเค ขึ้นวง x991 คำสั่งเปิด โอเค GE คำสั่งทำงานนะครับ save port โอเค cmp x992 GE คำสั่ง load
I think the girls with their nails done now.
cord โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคำสั่งจะต้อง jump return กลับเป็นค่าเดิมตลอดนะครับ ก็คือคำสั่ง jump ก็คือ jmp นะครับ jump original code original code โอเค ทีนี้พอเราได้คำสั่งได้ตัวเปิดฟังก์ชันละ ต่อไปเราจะทำฟังก์ชันแล้วก็ตัวแปรนะครับ ขึ้นฟังก์ชันในหน้าที่นี้ ฟังก์ชันก็คือ 1 save card นะครับ save card RDS โอเค ฟังก์ชัน save card ในหน้าที่นี้เราก็จะเริ่มใส่ฟังก์ชันเข้าไปแล้วนะ เรามีตัวคำสั่ง ต่อไปเราก็จะเริ่มทำฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันในหน้าที่นี้เราจะต้องขึ้นค่า ส่วนค่าพวกนี้ผมจะยังไม่อธิบายนะครับ พวก move พวกอะไรอย่างเงี้ย x 9 9 1 แต่ดูแค่ดูวิธีเขียนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ น่าจะรู้วิธีทำกันแล้วนะ เข้า0ทีนี้ค่านี้มันคือค่าพื้นฐานตั้งต้นนะครับ เรากำลังจะทำให้ค่านี้เปลี่ยนแปลงก็คือเราทำการใช้คำสั่ง push นะ edi edi คืออะไร edi ก็คือนั่นแหละครับ ก็คือค่า world นะครับ ตอนนี้มันเป็น0อยู่นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแปลงค่าทั้งหมดนะ ส่วนค่าพวกนี้เราจะเขียนขึ้นโดยการอิงค่า edi แล้วก็ ex นะครับ edi ค่า world ex เป็นค่า sample ของ player นะครับของ base นะครับ โอเค ทีนี้เราเอาค่าพวกนี้มาจากไหน ค่าที่จะเขียนต่อไปเนี่ย เราจะเอามาจากไปไหนแล้ว ไม่เป็นไร <coughs> เราดูในนี้ก็ได้นะ นี่อันนี้เห็นไหมมี 3C 38 เอาค่ามันหายเดี๋ยวนะ เอ๊ะผมจำได้ว่าผมไม่ได้ปิดไปนี่อ๋อ no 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 นี่ไงนี่ไง <coughs> นี่เรามาจากนี้นะครับเรามาจากค่านี้34 38แล้วก็ 3C นะครับค่า x y z นะโอเค จะได้ไม่งงนะครับว่าเอาค่าไอ้นี่มาจากไหน push dedi ก็คือเราจะเริ่มทำฟังก์ชันกันละต่อไปก็เป็นคำสั่ง move edi edi จุด eax plus 34 34คือค่า x นะครับ x ค่า x นะครับ
I think the girls with their nails done now.
Export โอเค edi เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ก็คือต่อไปก็ฟังก์ชันของ move edi edi จุดขึ้นวง eax เท่าไหร่ครับ38โอเค นี่เป็นฟังก์ชันของ y port โอเค ต่อไปก็ฟังก์ชัน c นะครับ edi เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 3c โอเค eax plus 3 c move c port edi โอเค เราได้ฟังก์ชันละ pop edi edi อย่าลืมนะครับทุกค่าเมื่อจบคำสั่งเราจะต้องจำค่าทั้งหมดกลับไปเป็นค่าเดิมนะครับ เป็นค่าตั้งต้น เพื่อไม่ให้เกมมันเด้งนะครับ ส่วนใน Visual Studio มันจะเขียนต่างจากนี้นะ เพราะอันนี้เป็น example มันเป็นโค้ดของ Cheat Engine นะครับ ส่วนถ้าจะเป็นอของ Visual Studio อ่ะ มันจะเป็น jump ก็คือ sleep pos แล้วก็จะเป็นเขียนขึ้นตั้งต้นเป็น cup mean อันนั้นเดี๋ยวค่อยอธิบายภายหลังนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันของ load port นะครับ load โอเค เหมือนเดิมนะครับ move x99 to 0 เหมือนเดิมครับคำสั่ง push edi แต่ว่าข้างล่างนะครับสำหรับคำสั่ง load กับคำสั่ง save เราจะเขียนสลับกันนะครับคำสั่ง save เราจะขึ้นต้นด้วย move edi edx บวกไอ้นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคำสั่ง load นะครับ เราจะขึ้นต้นด้วยการเอาค่าของ x ขึ้นก่อนนะครับนะ เอาค่าของ x ขึ้นก่อน เพราะว่าอันนี้เราจะเอาค่า position ที่เราอยู่นะครับ save ไว้ แต่พอเราจะนำมาใช้นะครับ เราจะต้องเอาค่าของที่เราเซฟอะกลับมานะครับ มันเหมือนเป็นการพลิกค่ากลับมาเพื่อให้เรากลับไปอยู่จุดนั้นนะครับ อาจจะงงๆหน่อย เพราะว่าผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายสุดแล้วนะที่ผมพูดอะโอเค เราเขียนสลับกันครับก็คือ move มาอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ ทีนี้มันจะไปอยู่ข้างบนครับ เราจะขึ้นต้นด้วย edi edi จุด export เห็นไหม มันจะสลับกัน แล้วก็ move แล้วก็ตามด้วยโค้ดมันด้วยโค้ดมันจะอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ eax oh shit eax pass 34จุด edi นะฮะ เหมือนเดิมครับทำซ้ำนะฮะทำซ้ำเหมือนเดิม edi จุด y port oh shit motherfucker y port แล้วก็ move eax pass 38โอเคจุด edi เหมือนเดิมครับ move edi จุด C port move oh shit move เป็นอะไรนะเมื่อกี้ 3C อ่ะ EAX part 3 C EDI โอเค เหมือนเดิมครับ pop EDI แล้วก็ jump original code โอเค โอเค เราได้ทั้งสองฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับถ้าเราที่ผมพูดเอาไว้ข้างต้นนะครับ ว่าเรามีคำสั่งมีตัวแปร แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ ส่วนคำสั่ง register เพื่อเชื่อมทุกอย่างนะครับ ส่วนคำสั่งอันนี้เราจะต้องมีถ้าเรา register เข้าไป มันก็หลักการเดียวกันนะครับ ที่เราต้อง jump original code ถ้าเรามี register เราก็ต้องมีแบบ ถ้ามี login ก็ต้องมี log out คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือ unregister register symbol ไม่ต้องเว้นวรรค x 9 9 1 เหมือนเดิมครับ unregister register symbol x 9 9 2อ่ะฮะ Jump new me jump new me jump new me ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเราจะให้เปิดฟังก์ชันเป็นโค้ดแทนนะครับ ก็คือเราจะให้มันจัมค่าไซส์เนี่ย พอมันเรากด assist ไปแล้วค่าไซส์มันต้องจัมมาค่านี้นะครับ โอเค เรียบร้อย async โอเค เราจะได้มาตรงนี้อ่าฮะ ทีนี้เราจะใช้งานยังไง เราทำการ add address ใหม่นะครับ ก็คือเราจำอันแรกที่เราเขียนได้ไหมไอ้ register x 9 9 1อ่าฮะ ปรับเป็น byte save port อ่าฮะ ปรับ อีกอันนึงก็คือ x 9 9 2 ad load port โอ้ shit เป็น byte อ่าฮะ โอเค มาเรามา test โค้ดกันดีกว่าว่าใช้งานได้ไหม กด open auto assemble script เห็นไหม เห็นทุกอย่าง ทีนี้ จะเริ่มทำการ teleport ทำเอาไหนดี ขอแบบที่โล่งๆอ่ะมันจะได้ดูเอ้ยเอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้ ดูนะผมจะ save ไว้ตรงนี้นะครับ1ปั๊บ อ่ะเราวิ่งไป อันนี้มันเป็น simple นะครับ ฉะนั้นผมยังไม่ได้ add function อ่ะเราลองโหลดดู 1เห็นไหม มันกลับมาที่เดิมครับ เยี่ยมไปเลยนะ ลอง advanced หน่อย ลอง set hotkey create hotkey Type to key you want to set hotkey to 1 Numpad 1โอเค ไม่นะครับ ต้องเป็น set volume to 1โอเค apply
Girls with their nails done now.
Set hotkey แป๊บนึงครับ เสียงมันดัง
Girls with their
to volume to 2
nails done.
เดี๋ยว
Girls with their nails done.
อ่าฮะ โอเค ลองกันใหม่ ลองตรงนี้เดี๋ยว โอเค save ละ ไป
Girls with their nails done now.
ลอง to 2อ๋อ ไม่ใช่ โอเค โทษที มันต้องเป็น to 1 นะครับ Set and change to 1เอาใหม่ เอาใหม่ เราเข้าไปข้างในเลยเดี๋ยว save เรียบร้อย position ไป วิ่งไปไกลๆ test กด hotkey 2อ้าฮ่าโอ้โห ก็เต้ก็เต้ ก็เต้ก็เต้ <coughs> โอเคฮะ โอเค สำหรับ part 3.5 นะครับSimple Teleport วันนี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับ โอเค มันสามารถนำไปปรับใช้กับเกมอื่นได้นะครับ เดี๋ยว part 4 เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะสอนทำอะไรดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อน โอเค part หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย